ดวงชะตามิใช่ประกาศสิทธิ์ เป็นเพียงเครื่องบอกทิศทางที่หมาย รู้ว่าเคราะห์ไม่ประมาทเคราะห์คลี่คลาย รู้ได้โชคเล่งขนขวายจะได้เอ่ย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิปพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกุม หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุม ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในภาพรวมตลอดระยะเวลาทั้ง ยี่สิบแปด วันหลังจากนี้ การโคจรย้ายของตัวดวงดาว ที่จะโคจรยกย้ายเปลี่ยนราศี ก็จะส่งผลให้ชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุม ชีวิตหลังจากนี้จะมีสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาในดวงชะตาของตัวท่าน ซึ่งเราก็จะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยดูการโคจรย้ายของตัวดวงดาวมาเป็นคำพยากรณ์ สำหรับชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ ท่านมีพระราหูเป็นดาวประจำราศี ในช่วงระยะเวลานี้พระราหูเองก็ยังโคจรสถิตอยู่ในราศีกุมนะคะ ได้ตำแหน่งของความเป็นเกษตร แล้วก็โคจรร่วมกับตัวดาวเสาร์และตำแหน่งของตัวดาวพุธค่ะ ก็ถือได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ดวงชะตาของชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุมเองก็จะมีความโดดเด่นมีโชคลาภลาภผล แต่ก็อาจจะมาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าอิทธิพลของตัวดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่โคจรเข้ามาทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวคู่มิตรกับตัวพระราหูก็ตาม แต่ว่าดาวเสาร์ก็เป็นอะไรที่นิยามความหมายถึงโทษทุกข์นะคะ แล้วก็มาจากในภพของความเป็นวินาศ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงฉับพลันกระทันหัน ประกอบกับตัวดาวเสาร์เองก็ไม่ค่อยที่จะให้อะไรใครง่ายๆนะคะ บางครั้งก็อาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรค อาจจะต้องใช้ความเพียรพยายามใช้ความอดทนนะคะ นะที่จะได้รับผลของตัวดาวเสาร์ แต่ในช่วงของกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ ดาวเสาร์ก็จะมีการโคจรยกย้ายเปลี่ยนราศีเปลี่ยนตำแหน่ง ก็จะนิยามความหมายหรือให้ผลที่แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งในช่วงของเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่ามีดาวหลายดวงโคจรเข้าไปสถิตอยู่ในราศีมังกร เป็นภพวินาศของเจ้าชะตาก็จะส่งผลถึงสถานการณ์ของความลำบากความยุ่งยากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของตัวการเงินลาภผลความสำเร็จหุ้นส่วนนะ ตลอดจนในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่ตั้งแต่ในช่วงของกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะ ตำแหน่งของตัวดวงดาวเขาก็จะโคจรยกย้ายเปลี่ยนออกจากตำแหน่งในเรือนชะตาที่เสียโคจรเข้ามาทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน ก็เรียกได้ว่าดวงชะตาของท่านก็จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นโอกาสใหม่ๆนะความสำเร็จ กระแสการงานการเงินก็จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าตำแหน่งของตัวดวงดาวที่โคจรเข้ามาทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่านก็จะมีดาวตำแหน่งอยู่ถึงห้าดวง และดาวแต่ละดวงก็จะให้นิยามความหมายซึ่งแตกต่างกัน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ จะมีการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในการเปลี่ยนแล้วก็ย้ายราศี เริ่มต้นกันในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุม ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุม ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวเสาร์จะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีมีน ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ในราศีกุม นี่ก็คือการโคจรย้ายของตัวดวงดาวในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ตำแหน่งที่ดาวโคจรเข้าไปก็จะทำมุมสัมพันธ์ไปถึงดาวพฤหัสที่อยู่ในราศีมิถุนนะคะ เป็นภพปุตตะของเจ้าชะตาก็จะทำมุมสัมพันธ์ในลักษณะของการตีโกณถึงตัวดาวพฤหัส ก็ถือว่าดวงชะตาของตัวท่านหลังจากนี้ก็มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีไม่มากก็น้อย เรามาเริ่มต้นคำพยากรณ์ในช่วงของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะให้ผลดี อุปสรรคปัญหาสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ ศัตรูคู่แข่งขันนะก็ไม่สามารถทำอะไรกับดวงชะตาของตัวท่านได้ เรียกว่าในช่วงระยะเวลานี้ ศัตรูจะแพ้ภัยอุปสรรคก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ในช่วงของวันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ กุมภาพันธ์ เจ้าชะตาก็อาจจะต้องระมัดระวังค่ะ อุปสรรคปัญหาสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ ซึ่งอาจจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องในมุมของตัวการงานนะ หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา บางท่านก็อาจจะมีประเด็นข้อพิพาทนะคะ มีเรื่องราวของตัวปากเสียงหรือเหตุทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นระหว่างท่านกับคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ในวันที่ห้า วันที่หก กุมภาพันธ์ เกณฑ์การเดินทางการสัญจรนะคะ ก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะ อาจจะมีเหตุแห่งการเสียทรัพย์หรือการใช้จ่ายเงินที่มากเกินกำลัง บางท่านก็อาจจะมีเหตุนะที่ต้องใช้จ่ายกับบริวารลูกน้อง ยวดยานพาหนะนะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้น หรือก็เรียกว่าเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นกระทันหันนะ ก็ทำให้ทิศทางกระแสการเงินจากการเดินทางนะ รายจ่ายที่เราไม่คาดคิดก็จะมีเกิดขึ้นได้ แต่ก็เป็นรายจ่ายเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาเจ้าชะตาก็สามารถที่จะหมุนเวียนนะในเรื่องราวของตัวการเงิน แก้ไขสถานการณ์การเงินได้ ในวันที่เจ็ด วันที่แปด กุมภาพันธ์ ในช่วงของสองวันนี้นะคะ เจ้าชะตาท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปพูดคุยเจรจาติดต่อนะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ก็จะมีจังหวะทิศทางในด้านดีค่ะ ก็มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ จริงๆต้องบอกว่าดวงชะตาของตัวชาวราศีกุมและลัคนาราศีกุมก็มีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือการสนับสนุน แต่ว่าอาจจะเป็นการช่วยเหลือแบบลับๆนะคะ หรือเป็นการช่วยเหลือที่เขาเรียกว่าอยู่เบื้องหลังนะคะ ไม่ค่อยที่จะออกหน้า แต่ในช่วงจังหวะนี้ค่ะ ถ้าเจ้าชะตาท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปพูดคุยเจรจานะคะ ในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการงานขอความช่วยเหลืออะไรจากผู้ใหญ่นะ ก็มีโอกาสทิศทางในด้านดีที่ผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะ หรือใครที่ไปติดต่อเจรจานะกับองค์กรหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในช่วงระยะเวลานี้ผู้ใหญ่เองก็จะให้การช่วยเหลือสนับสนุน ในวันที่แปดกุมภาพันธ์ค่ะ ดาวศุกร์จะโคจรยกย้ายออกจากราศีมังกรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีกุมทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน การมาของดาวศุกร์ก็ยิ่งส่งผลดี เพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ก่อนหน้านี้ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่อาจจะยังไม่ได้เกื้อหนุนในดวงชะตาของตัวท่านสักเท่าไหร่ เพราะว่าโคจรอยู่ในภพของความเป็นวินาศ การช่วยเหลือการสนับสนุนก็มีเกิดขึ้น แต่อาจจะเป็นการช่วยเหลือแบบลับๆ หรือไม่เต็มที่หรือไม่ไม่ทำได้สุดกำลัง แต่หลังจากที่ดาวศุกร์โคจรเข้ามาอยู่ในราศีกุมนี้ก็ถือว่าจะให้น้ำหนักอิทธิพลในด้านดีนะ เจ้าชะตาก็จะมีผู้ใหญ่นะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน อาจจะได้ความเสน่หาด้วย เพราะว่าดาวศุกร์โคจรร่วมกับตัวพระราหูเป็นคู่แห่งความเสน่หานะคะ ก็มีผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูอุปถัมภ์ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่า มันสามารถที่จะตีความหรือนิยามความหมายได้ถึงสองแบบก็คือผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเรา แต่บางครั้งก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ใครที่เขาเรียกว่ามีผู้ใหญ่ช่วยเหลือแบบลับๆ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็อาจที่จะมีเหตุนะคะที่อาจจะทำให้เรา ได้รับ บางสิ่งบางอย่างนะคะ จากพฤติกรรมหรือจากการกระทำของกลุ่มคนเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งด้านที่ดีนะคะ แล้วก็ด้านที่ต้องระมัดระวังด้วยในเรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างผู้ใหญ่นะคะ กับคนในองค์กร ดาวศุกร์โคจรร่วมกับตัวดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูนี่แหละค่ะ มันเป็นประเด็นที่เราต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนนะ วินาศเข้ามาทับลักษณ์ วินาศมันก็ทำให้เราเดือดร้อนเสียหายได้ สิ่งที่เราไม่คาดคิดหรือสิ่งที่เราไม่คาดฝัน บางครั้งประเด็นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ปกปิด ปิดบังซ่อนเร้น ความสัมพันธ์แบบลับๆนะ ที่มีผู้ใหญ่เป็นตัวแปรอยู่เบื้องหลังนะคะ หรือเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับดวงชะตาของตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้ก็อาจจะทำให้เราเดือดร้อนหรือเสียหายได้ ในวันที่ เก้า วันที่ สิบ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ในช่วงเวลานี้ทิศทางกระแสการงานของเจ้าชะตาก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหานะ มีสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ มีศัตรูคู่แข่งขัน โดยเฉพาะความขัดแย้งนะกับผู้ใหญ่ หรือคนในองค์กร หรือในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มีศัตรูลับๆ โดยเฉพาะนะคู่แข่งคู่ค้าคู่สัญญา หรือคนที่จ้องที่จะจับผิด หรือเขาเรียกว่าเป็นศัตรูในมุมของตัวการงาน ช่วงนี้นะคะการงานค่อนข้างที่จะมีอุปสรรค ถ้าทำงาน เอ่อ องค์กรใหญ่ๆ หรือทำงานที่มี ผลประโยชน์มากๆเนี่ย ช่วงนี้ก็เรียกว่าจะเจอ เอ่อ ความท้าทายนะคะ ถ้าเป็นศัตรูก็อาจจะเป็นศัตรูที่สร้างความหงุดหงิดรำคาญใจนะคะ ทำให้ในช่วงระยะเวลานี้เราเองก็ต้องใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าสตินะคะ ในการที่จะแก้ไขสถานการณ์สิ่งต่างๆ ในวันที่ สิบสอง สิบสาม นะ กุมภาพันธ์ เกณฑ์ลาภผลในช่วงเวลานี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น โดยเฉพาะลาภผลจากการติดต่อการสื่อสารการเจรจา ลาภผลจากวงสังคมมิตรสหายหรือคนที่อ่อนวัยกว่า แต่ลาภผลที่ได้มามันอาจจะมาในลักษณะของทุกขลาภ ก็คือได้ลาภจากความสูญเสียหรือได้ลาภจากความเสียหาย ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์ค่ะ เจ้าเรือนปัตตนิจะโคจรยกย้ายออกจากราศีมังกร เข้ามาสถิตอยู่ในราศีกุมทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน อาทิตย์ทับอาทิตย์หรืออาทิตย์ทับลัคก็มักจะมีเรื่องราวของความร้อนใจ มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะคะ นี่คือนิยามความหมายเมื่ออาทิตย์เข้ามาทับเรือนชะตาของตัวท่านเอง ความร้อนใจก็มักจะมาจากหุ้นส่วนคู่ครองคนรักหรือเพศตรงข้าม เพราะว่า เอ่อ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ก็อยู่ตรงข้าม กับลัคนาราศีของตัวท่าน เมื่อโคจรเข้ามาก็จะอยู่ในตำแหน่งของความเป็นปรักความสั่นคลอน ความไม่แน่นอนก็จะมีเกิดขึ้น แต่ว่านะตำแหน่งของตัวดาวอาทิตย์เนี่ยมันก็ยังให้ผลดีกว่าในช่วงที่อยู่ในราศีมังกรเป็นภพของความเป็นวินาศ หลังจากนี้นะคะ เอ่อ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องราวเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญา ก็จะค่อยๆที่จะเขาเรียกว่าพลิกฟื้นนะคะ อะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะยุ่งยากลำบากใจ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าที่ ผ่านมาหลังจากนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แล้วดาวอาทิตย์นะคะ เมื่อเขาอยู่ในลัคนาเรือนชะตาของตัวท่าน เขาก็โคจรร่วมกับตัวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัว ดาวคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่มีอำนาจนะคะ ถ้าท่านเองทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็จะมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคนที่มีศักยภาพนะ คนที่มีอำนาจอาจจะเป็นนักการเมือง หรือหุ้นส่วนที่มีเขาเรียกว่าอิทธิพลนะคะ ที่จะเข้ามาทั้งช่วยเหลือเรานะสนับสนุนเราหรือเราก็อาจที่จะมีคู่แข่ง นะคะที่เป็นคนที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอำนาจ ก็สามารถนิยามความหมายได้เพียงแต่ว่าตำแหน่งของตัวพระราหู ซึ่งความเป็นเกษตรนะในเรือนชะตาของตัวเองก็ยังให้น้ำหนักของความมีอิทธิพลก็คือจะเข้ามาในรูปแบบไหนชาวราศีกุมภ์และลัคนาราศีกุมภ์ก็รับมือกับสิ่งเหล่านี้ได้ ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวพุธเป็นดาวคู่เจรจานะคะทิศทางกระแสการงานลาภผลผลประโยชน์บริวารลูกน้องก็จะเข้ามามีอิทธิพลบทบาทกับดวงชะตาของตัวท่านแล้วก็ยังนิยามความหมายถึงความรักนะที่อาจจะเป็น puppy love ความรักกับคนที่อ่อนวัยกว่าความรักที่เกิดขึ้น จากการสื่อสารการเจรจาหรือโลกออนไลน์ก็ได้ ดาวอาทิตย์โคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพลดาวศุกร์เป็นดาวพันธุแล้วก็ดาวศุภะช่วงนี้ความสุขความสำเร็จนะคะมีเกิดขึ้นนะก็เรียกว่าถ้าเจอคู่ดีคนดีก็จะเข้ามาช่วยเหลือเราสนับสนุนเราส่งเสริมเราทำให้ดวงชะตาของเรานั้นโดดเด่นแต่ถ้าเราไปเจอคนไม่ดีคนที่จะหวังเอาเปรียบหรือมาหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างช่วงนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวของความเครียดความหนักใจได้ และในวันเดียวกันค่ะสิบสามกุมภานะ ดาวเสาร์นะคะก็จะโคจรยกย้ายออกจากราศีกุมภ์เข้ามาสถิตอยู่ในราศีมีนเป็นภพการเงินของเจ้าชะตา และดาวเสาร์เองก็โคจรสถิตร่วมกับตัวพระเกศคู่นี้ก็จะส่งผลถึงกระแสการเงินในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ ซึ่งในในช่วงเวลานี้ค่ะอิทธิพลของความเป็นดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้ามาอยู่ในภพของตัวการเงินก็จะนิยามความหมายว่าอาจจะได้เงินจากสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็ได้เงินเก่าๆเงินที่ตกเบิกหรือใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมนะแล้วยังไม่ได้รับผลประโยชน์ลาภผลจากสิ่งที่เราทำช่วงเวลาเนี้ยนะคะของเก่ามันจะมีโอกาสที่จะได้คืน หรือบางท่านก็อาจจะได้เงินจากสิ่งที่เราไม่คาดคิดอาจจะไป จับ ที่ดินนะหรือทำธุรกิจอะไรมันอาจจะมีโอกาสฟลุกนะคะที่ได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำนะคะแล้วก็อาจจะได้เงินจากสิ่งที่เราเรียกว่า แปรสภาพของเก่าของชำรุดนะให้มาเป็นของที่มีมูลค่าหรือใครทำงานเกี่ยวข้องกับการซ่อมนะดูแลของเก่านะวินาศก็คือทำให้มันเสียหายนะของที่มันมีความเสียหายให้กลับมาใช้ได้หรืองานที่มีความหนักงานที่มันมีความ หมิ่นเหม่นะคะงานที่อาจจะมี รับลมคมในที่เกี่ยวกับสีเทาๆนะคะอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เปิดเผยวินาศมันก็ปกปิดนะคะช่วงเวลานี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะมีช่องทางมีรายได้ประกอบกับดาวเสาร์ก็ยังสัมพันธ์ไปถึงเรือนชะตาอื่นๆด้วยก็ถือว่าทิศทางของดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์และลัคนาราศีกุมภ์จะพลิกฟื้นนะเริ่มต้นกันในช่วงของกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป วันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก กุมภาพันธ์ ในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ อุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งขัน สถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจสิ่งต่างๆ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์ เกณฑ์โชคลาภลาภผลก็จะมีเกิดขึ้นกับดวงชะตาของตัวท่าน แต่อาจจะเป็นลาภผลที่มาในลักษณะของทุกขลาภ ก็คือได้ลาภจากความสูญเสีย ลาภจากความเสียหาย ลาภผลก็อาจจะได้จากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนหรือเพศตรงข้าม ลาภผลก็อาจจะได้จากบริวารลูกน้อง หรือลาภผลจะได้จากการติดต่อการสื่อสารการเจรจา แต่เป็นลาภผลที่เขาเรียกว่ามันมาพร้อมเรื่องราว หรือบางครั้งก็มีเรื่องราวก่อนถึงจะมีลาภผล ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ในช่วงเวลานี้เจ้าชะตาก็อาจจะเจอสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ ซึ่งจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องไปในเรื่องราวของตัวการเงิน ผลประโยชน์ สิ่งที่เราจะได้รับนะคะ บางครั้งก็อาจจะมีภาระหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่ามีกระแสการเงินเข้ามา แต่ก็เป็นลักษณะของการเงินที่ผ่านมือ หรือได้เงินมาก็มีเหตุให้จับจ่ายใช้สอยออกไป มักที่จะเก็บเงินนะคะ ในช่วงของสองวันนี้ไม่ค่อยอยู่ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เจ้าชะตาท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปพูดคุยเจรจาติดต่อในมุมของตัวการงาน ก็อาจจะต้องระมัดระวังค่ะ มีโอกาสที่วงสังคมเพื่อนสนิท การเดินทางอาจจะมีอุปสรรคปัญหา มีศัตรูคู่แข่งขัน โดยเฉพาะศัตรูลับๆในช่วงเวลานี้ก็ยังส่งผลถึงดวงชะตาของตัวท่านได้เช่นเดียวกัน ในวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะ เจ้าชะตาท่านใดที่มีเกณฑ์เข้าไปพูดคุยเจรจาเข้าหาผู้ใหญ่ ในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีประเด็นข้อพิพาท มีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่นะ หรืออาจจะมีเขาเรียกอุปสรรคปัญหา ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะคะ ที่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือได้รับข่าวคราวของญาติผู้ใหญ่ ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ก็จะโคจรยกย้ายเข้ามาสถิตอยู่ในราศีกุมอีกหนึ่งดวงค่ะ ดาวอังคารโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ และตัวพระราหู จะเห็นได้ว่าในตำแหน่งของเรือนชะตาของตัวท่านจะมีดาวโคจรเข้ามาสถิตอยู่ถึงห้าดวง การมาของดาวแต่ละดวงก็จะนิยามความหมายที่แตกต่างกัน ถ้ามาแบบเดียวๆเนี่ยก็เรียกว่าจะให้ผลดี แต่เมื่อมาเจอกับทั้งดาวคู่มิตร ดาวคู่ศัตรู ดาวคู่ธาตุนะ ก็จะให้นิยามความหมายที่แตกต่างกันไป เมื่อดาวอังคารเขาโคจรมาอยู่ในราศีกุมภ์นะคะ ทับลัคนาเรือนชะตาของตัวท่านนั้น นิยามความหมายของความเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ วงสังคมพี่น้อง การติดต่อการสื่อสาร การเจรจา การเดินทางนะคะ การอยู่แวดล้อมนะกับเขาเรียกว่าเพื่อนสนิทคนใกล้ชิดก็จะเข้ามามีอิทธิพลบทบาทกับดวงชะตาของตัวท่าน เพื่อนฝูงก็จะเข้ามาลายล้อมนะ บางคนก็มาพร้อมผลประโยชน์ บาง บางคนก็มาพร้อมกับการเอาผลประโยชน์จาก จากเรานะ มา มารับก็ดี มาให้ผลประโยชน์ก็ดี ก็จะมีความหลากหลายตามลักษณะของตัวดวงดาว ประกอบกับดาวอังคารก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่ามีกำลังนะคะ ก็จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลง ถ้าจะเจอเพื่อนวงสังคมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจมีอิทธิพล มีความดื้อรั้น หัวแข็งนะ เปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะยาก หรือบางท่านก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ เพราะนิยามความหมายของความเป็นดาวกัมมะหรือดาวการงานก็ยังให้นิยามความหมายของความเป็นดาวอังคารอยู่ และเมื่อดาวอังคารโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีกุมภ์ ดาวอังคารโคจรร่วมกับตัวดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวหุ้นส่วน แต่ดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่ศัตรู บางครั้งก็อาจจะมีอุปสรรคปัญหา มีสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ อาจจะมีเรื่องราวของตัวปากเสียงหรือเหตุกระทบกระทั่งกัน อาจจะมีเหตุแห่งการเลือดตกยางออกได้ ดาวอังคารโคจรร่วมกับตัวดาวพุธช่วงนี้ต้องระมัดระวังการพูดคุยการเจรจานะ วาจาของท่านก็อาจจะก่อให้เกิดศัตรูและอาจจะทำให้เราเดือดร้อนเสียหาย ดาวอังคารโคจรร่วมกับตัวดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวคู่เสน่ห์ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ความสัมพันธ์คนสนิทคนใกล้ชิดอาจจะแปรสภาพระวังความคบซ้อน ความรักปิดบังซ่อนเร้นก็มีผลกับดวงชะตาของตัวท่าน ดาวอังคารโคจรร่วมกับพระราหูเป็นดาวคู่ธาตุลม ช่วงนี้ต้องระมัดระวังความเรียกว่าอารมณ์นะคะ บางครั้งก็หุนหันพลันแล่นนะ ความโลภนะ ความทะยานทะเยอทะยานก็มีเกิดขึ้น แต่ถ้าเราใช้ให้มันเป็นประโยชน์ หรือใช้ให้มันพอดี มันก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาของตัวเรา แต่ถ้ามีมากเกินไปและควบคุมไม่อยู่ ก็อาจจะทำให้เราเดือดร้อนเสียหายได้ ในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ เจ้าชะตาอาจจะต้องระมัดระวังค่ะ อุปสรรคปัญหาสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ ซึ่งจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับบริวารลูกน้องนะ ผู้ใต้บังคับบัญชา อาจจะมีผลในเรื่องราวของตัวการเงินด้วย ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ อุปสรรคสถานการณ์ของความยุ่งยากลำบากใจ ก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี กระแสการเงินในช่วงของ เอ่อ วันที่ ยี่สิบแปด นี้ก็อาจจะมีอุปสรรคมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นจากภาระหนี้สินนะที่อาจจะมีเกินกำลัง ซึ่งการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมของชาวราศีกุมภ์และลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลายๆท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ